ครับผมครูใหญ่ อรรถพล บัวพัฒน์ครับ สมาชิกคณะปฏิสังขรณ์การพระศาสนาใหม่ครับ คือถ้าภาพรวมเนี่ยผมมองในประเด็น ที่มีคนพยายามเรียกร้องว่าให้สำนักพุทธเข้าไปตรวจสอบ อันนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พุทธนะฮะสำนักพุทธไม่ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบแล้วผมก็มองว่า เรื่องศาสนาเรื่องความเชื่อเป็นเรื่อง ส่วนบุคคลเป็นเรื่องปัจเจกของประชาชนนะครับรัฐไม่ควรที่จะไปก้าวก่าย นะครับในการที่จะไปบอกว่าความเชื่อแบบนั้นถูกความเชื่อแบบนี้ผิดแต่ประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์กันเองได้โดยไม่ปิดปากตัวเอง โดยการบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่หรืออย่าไปละเมิดความเชื่อคนอื่นตราบใดที่มันไม่ใช่การไปทำลายรูปเคารพหรือ ไปทำให้เกิดความเสียหายต่อความเชื่อของผู้อื่นดังนั้นเราอาจจะวิพากษ์วิจารณ์กันได้ว่าความเชื่อแบบนี้ถูกความเชื่อแบบนี้ผิดออกมาให้ข้อมูลซึ่ง กันและกัน นะครับในเรื่องของการเคารพบูชาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คู่กับมนุษย์มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วในเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มีอยู่อ่ะ มันไม่ใช่ที่พึ่ง ไอ้ ความเชื่อปัจจุบันคำสอนปัจจุบันหรือแม้แต่กระทั่งรัฐสวัสดิการที่มีในปัจจุบันมันไม่มันไม่ใช่ที่พึ่ง มนุษย์เราก็จะมองหาที่พึ่งอย่างใหม่คือตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเศรษฐกิจมันไม่ได้หาเงินไม่คล่องดังนั้นต้องหาที่พึ่งอะไรในการอำนวยโชคหน่อยในการทำมาหาเงิน มันเป็นแค่ ยอดภูเขาน้ำแข็งนะ นะครับคือมันไม่ใช่แค่เหรียญของครูกายแก้วหรอกที่ผ่านมาเราเจอ กระแส หลายละลอกเราเจอคลื่นหลายละลอกอ่ะในเรื่องของ ความศักดิ์สิทธิ์อ่ะในเรื่องของมูเตลู นะครับเอาเอาเอาเท่าที่ประวัติศาสตร์มันจะชัดๆหน่อยเราก็เจอมาตั้งแต่จตุคามรามเทพ มาเข้าสู่ยุคพญานาคมาเข้าสู่ยุคท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มาครูกายแก้วถ้าก่อนหน้านี้ไปเราก็จะต้องไปเจอกับครูบาอาจารย์เกจิต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จพระนางพญาพระเครื่องพระผงพระโบราณพระอะไร ก็ก็มีมาโดยตลอดความนิยมเป็นเรื่องของ แต่ละยุคนะครับอันนี้คืออันนี้คือมิติที่เรามองในในเชิงของหลักการนะครับแต่ถ้าเรามองในมิติของ ของความเชื่อเนี่ย เราก็ต้องยืนยันว่านี่ไม่ใช่ความเชื่อแบบพุทธ นี่คือความเชื่อแบบศาสนา ดั้งเดิมนะครับหรือเรียกว่าศาสนาผีคือการบูชาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วบูชาผู้ที่ตายไปแล้วความเชื่อคือครูกายแก้วคือปรมาจารย์ด้านไสยเวทวิทยาที่ล่วงลับไปแล้วนะครับแล้วก็นั้นก็เชื่อว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มีความขลังที่จะอำนวย ความสะดวกในทางที่เป็นมงคลให้ได้ที่เป็นผลดีให้ได้นะครับแต่ถ้ามองพอแต่ถ้าเราเอามุมของศาสนาใดๆไปจับมันก็จะได้คำตอบอีกอีกแบบหนึ่งถ้าเรามองว่าเอามุมของศาสนาพุทธไปจับก็บอกว่าเอ้ยนี่เป็นการ ไม่ใช่ปูชาจะปูชนียานังไม่ใช่สิ่งที่ควรบูชาก็คือไม่ไม่ใช่การบูชาผีหรือแม้แต่เทพเจ้ายังไม่ใช่สิ่งที่จะต้องบูชา นะครับดังนั้นเราก็ต้องชัดเจนอะ status ตรงไหน status ของครูกายแก้วคืออะไร ไม่มีไม่ไม่ถูกนะครับไม่ถูกและไม่ผิดที่จะบูชาหรือไม่บูชานะครับบางคนอาจจะมองว่า เฮ้ยเป็นรูปที่ไม่สวยงามเป็นรูปที่ดูน่ารังเกียจน่ากลัวจังเลยสิ่งเหล่านี้จะเป็นมงคลเหรอบางคนอาจจะนับถือที่ความขลัง เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ถ้าในความเชื่อส่วนบุคคลแล้วเนี่ยเวลาที่เราบูชา นะครับคำสอนที่รู้มานะครับจากครูบาอาจารย์ก็คือเวลาที่เราบูชาสิ่งที่ ให้ผลเร็วโอเคในในทางความเชื่อบางแขนงเนี่ยก็จะบอกว่าเวลาบูชาอะไรนะครับที่ให้ผลเร็ว นะครับสิ่งนั้นก็อาจจะทวงเร็วเหมือนกัน ข้อระวังในการบูชาเวลาที่เรามีความเชื่ออะไรแบบนี้ก็คือพยายามอย่าบนพยายามอย่า ติดสินบนนะครับหรือถ้ามีก็รีบแก้ซะ นะครับซึ่งถ้ามองในมุมพุทธก็คือเรื่องนี้ไม่ได้นำไปสู่การหลุดพ้นมรรคผลนิพพานที่แท้จริง คือเอาเงี้ย คนที่เชื่อต้องมีสิทธิ์ในการ บอกว่าเขาเชื่อยังไงและมีสิทธิ์ในการที่จะประกอบพิธีกรรมที่จะบูชาที่ทำอะไรของเขาในพื้นที่ที่เป็นเอกชนในพื้นที่ที่เป็นส่วนตัว ใช้ตังเขาเองไม่ได้ใช้เงินภาษี นะครับแต่ถ้าเราลองดูว่าเอาอันเนี้ยไปตั้งไว้ในวัดเอารูปปั้นครูกายแก้วไปตั้งไว้ในอันเนี้ยเราต้องใช้อำนาจรัฐเข้าไปดูกันแล้วว่าเอ้ยมีกรมการศาสนามีสำนักพุทธดูแลอยู่เนี่ย ต้องต้องเข้าไปดูกันแล้วนะครับแต่ถ้าคนที่เชื่อแล้วจะบอกไปบอกว่าเอ้ยคนที่ไม่เชื่อก็อย่ามาลบหลู่สิเรา เราปิดปากตัวเองเราเซ็นเซอร์ตัวเองกับคำนี้มานานมากแล้วนะครับคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆแล้วมันควรมีประโยคที่ต่อไปอีกนั้นก็คือไม่รู้อย่าอวดดี นะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมรู้ไม่รู้นะผมพยายามอวดดีอยู่ตรงนี้นะครับก็ มันต้องวิพากษ์วิจารณ์กันได้คนที่เชื่อมีสิทธิ์ที่จะจูงใจเชิญชวนและเล่าเรื่องเพื่อให้คนมาเชื่อและนับถือตามคนที่ไม่เชื่อก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงเหตุผลแสดงความคิดเห็นที่จะบ่งบอกให้คนอื่นไม่เชื่อและไม่นับถือตามแต่ไม่ใช่การกลด่าทอสาดโคลน ดูถูกเหยียดหยามหรือบูลลี่กัน มันไม่เคยเปลี่ยน วิวัฒนาการมันไม่เคยเปลี่ยนครับ มาไม่รู้กี่ร้อยกี่กี่หมื่นกี่พันปีแล้วคือมนุษย์เราก็ยังพยายามบูชาในสิ่งที่มองไม่เห็นโดยเชื่อว่าจะสามารถอำนวยผลดีหรือผลร้ายให้กับ เราได้เราก็จะแสวงหาสิ่งให้เคารพบูชาไปเรื่อยครับแล้วพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่มีอยู่เคารพบูชาเดิมถ้าวันใดวันหนึ่งที่กลุ่มคนที่เคารพบูชา ครูกายแก้วไม่ได้เห็นว่า สามารถอำนวยผลอำนวยโชคให้ได้แล้วเขาก็จะแสวงหา สิ่งเคารพบูชาใหม่อยู่ดีดังนั้นไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับเพียงแต่เราก็แสวงหาสิ่งเคารพบูชาใหม่ไปเรื่อยๆ ไม่ประเทศเราเป็น secular state ประเทศเราเป็นรัฐฆราวาสประเทศเราไม่ใช่รัฐศาสนาไม่ควรจะเอาศาสนาใดศาสนาหนึ่งหรือความเชื่อใดความเชื่อหนึ่งไปบังคับครอบงำความเชื่ออื่นทั้งหมด นะครับ ดังนั้น ความเชื่อเป็นเรื่องของปัจเจกชนความเชื่อเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล เรามีสิทธิ์ที่จะเชื่อแล้วก็ชักชวนให้ผู้อื่นมาเชื่อตามเรามีสิทธิ์ที่จะประกอบพิธีกรรมศาสนาและชักชวนให้ผู้อื่นมาประกอบพิธีกรรมตามตราบใดที่มันไม่ได้ถูกตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เป็นสาธารณสมบัติหรือเป็นเงินของภาษี ตรงนั้นก็ยังเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ควรที่จะใช้องค์กรทางรัฐหรืออำนาจรัฐเข้ามาจัดการกับความเชื่อครับหรือแม้แต่ศาสนาเองก็ตามนะ เราต้องเข้าใจก่อนว่า ในโลกนี้มันมีศาสนาอยู่สองประเภทคือศาสนาประเภทเทวนิยมกับศาสนาประเภทอเทวนิยมในเทวนิยมก็จะมีพหุเทวนิยมไปอีกดังนั้น การที่พุทธเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมันก็เข้ามาเป็นอเทวนิยมแต่มาผสมผสานกับพื้นที่เนี้ยที่นับถือศาสนาอื่นๆศาสนาผีศาสนาบูชายัญศาสนาบูชาไฟอะไรอยู่แล้วมากมายมันเกิดความผสมผสาน นะครับไม่มีพุทธในโลกนี้ที่เหมือนกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวนะครับในโลกนี้พุทธไม่เหมือนกัน นะครับดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องพุทธศาสนา ดังนั้นคนที่นับถือพุทธก็ใช่ว่าจะเป็นพุทธแบบที่เราเข้าใจว่าจะต้องเป็นต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้นะครับ บางคนอาจจะนับถือพุทธที่คำสอนแต่ไปบูชาสิ่งอื่นก็ได้นะครับอันนี้ย้ำขีดเส้นใต้รอบที่ร้อยห้าร้อยหนึ่งนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลรัฐอย่ายุ่ง อ่ะไม่ใช่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับแต่ให้หาความรู้มาเพื่ออวดดีแล้วเวลาที่เราจะเคารพกราบไหว้สิ่งใดก็อย่าให้ คัมภีร์บังพระธรรมอย่าให้ทองคำบังพระพุทธอย่าให้สมมุติสงฆ์บังองค์พระอริยเจ้าและอย่าให้ทิฏฐิความเชื่อของเราไปเบียดเบียนทิฏฐิความเชื่อของคนอื่นครับ